วันนี้ก็มากับ 3 เทคนิคอีกแล้วนะฮะผมมี 3 เทคนิคนะที่อยากจะให้มือใหม่ได้ลองเอาไปฝึกนะครับคือ 3 เทคนิคนี้เนี่ยก็คือ 3 เทคนิคในการยิงระยะไกลเนาะถ้า100 เมตรขึ้นไปก็ถือว่าไกลแล้วแหละเนาะคือ ขอบอกเลยนะว่า 3 เทคนิคนี้เนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่ามันก็ยากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็พยายามฝึกเยอะๆเนาะเทคนิคที่1นะครับอันนี้คือระยะนะระยะ134 เมตรเนาะก็ถือว่า ไกลพอสมควรเลยนะครับเทคนิคนี้ก็เทคนิคที่1นี้ก็คือการนอนยิงนะครับ การนอนยิงนะ พยายามหามุมที่แบบว่าไม่มีพุ่มหญ้านะครับในแมปจริงเนาะ แล้วก็หามุมที่มันแบบว่าเป็นแนวนอนเนาะแล้วก็พยายามยิงลากนะจินตนาการว่า คนวิ่งนะครับแบบว่าจินตนาการว่าคนวิ่งไปเหมือนกับวิ่งหนีเราหรือว่าวิ่งไปแอบอย่างเงี้ยหรือว่าวิ่งตรงอย่างเงี้ยเราก็แบบ จินตนาการนะครับแล้วก็ทำการ control เป้าของเราให้แบบว่านิ่งที่สุดเท่าที่เราจะคุมได้เนาะ อันนี้คือที่ผมยิงคือผมพยายามยิงหัวให้ดูนะแต่ จริงๆก็ยิงตัวก็ได้นะครับยิงตัวก็ตายอยู่แล้วเนาะชุดหนึ่งนะถ้าคมๆหน่อยเนาะ เห็นไหมครับพยายาม control ให้อยู่ที่หัวเนาะแต่เวลาสถานการณ์จริงเนี่ยถามว่าต้องหัวทุกเม็ดไหมไม่จำเป็นนะฮะอัดตัวก็ได้นะครับถ้าสถานการณ์จริงเนาะแต่เวลาฝึกก็อยากจะให้แบบเน้นหัวนิดนึงเพื่อที่แบบจะเกิด ฝึกแบบว่าความเคยชินของเราเนาะเทคนิคที่2ก็คือ การใช้ความดีดของปืนนะครับการใช้ความดีดของปืนเนี่ยก็ช่วยให้เรายิงหัวได้ดีขึ้นนะเห็นไหมครับเราวางเป้าไว้ตรงขานะ เห็นไหมครับ วางไว้ตรงขาเลยนะครับแล้วก็รอให้ปืนดีดขึ้นไปนะครับกดเป็นชุดๆนะครับประมาณ1 2 3ปล่อย1 2 3ปล่อยหรือว่า1 2 1 2ก็ได้นะครับ ตามจังหวะเนาะแบบตึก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 อย่างนี้ก็ได้นะครับจินตนาการว่ารถข้างหน้าเราเนี่ยมันคือก้อนหินเนาะแล้วก็เราก็ทำการ ลุกยิงชุดหนึ่งแล้วก็นั่งแล้วก็ลุกยิงชุดหนึ่งแล้วก็นั่งประมาณนี้นะครับก็ ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่แหละนะครับแต่ว่าอยากจะให้ฝึกกันนะครับถ้าฝึกเป็นแล้วเทคนิคนี้ก็ถือว่าโหดอยู่นะระดับมหาเทพคูณ4เขายังเล่นกันนะครับก็ ฝากไปดูมหาเทพคูณ4ด้วยนะครับก็ถือว่าคมอยู่นะ เทคนิคที่3เนี่ยก็คือการเคาะนะครับ คือการเคาะธรรมดานั่นเองนะมือใหม่บางคนเนี่ย เขาอาจจะยังเคาะไม่เป็นนะแต่บางคนก็เป็นแล้วนะฮะเทคนิคนี้ก็คือพื้นฐานมาก3เทคนิคที่ผมมาสอนนี่ก็คือพื้นฐานมากเนาะคือการ เทคนิคที่3นี่ก็คือการเคาะ จินตนาการแบบว่าเฮ้ย อันนี้คือ หัวศัตรูนะอย่างเงี้ยเราต้องเคาะให้โดนหัวนะ แต่ถ้าไม่โดนไม่เป็นไรนะครับไม่โดนไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ว่าเวลาฝึกเนี่ยก็อยากจะให้ เคาะให้โดนหัวนะครับเพื่อที่เวลาการเล่นจริงเนี่ยเราจะ จังหวะที่แบบศัตรูนอนหรือว่าชุบกันอยู่เนี่ยเราจะได้แบบเฮ้ยหลอยเคาะหัวได้นะครับระยะนี้ ถือว่าเคาะดีกว่านะครับดีกว่าเยอะเลยนะครับถ้ามือใหม่นะมือใหม่ที่แบบว่าเริ่มเล่นใหม่เลยเริ่มเล่นใหม่แบบว่ายังคุมไม่ค่อยนิ่งใจโลก็ยังไม่ได้เปิดเคาะดีกว่านะครับ ถามว่า มี เทคนิคนี้เนี่ยถามว่าเอาไปเล่นกับสไนได้ไหม ยิงแบบทีละนัดอย่างนี้นะเห็นไหมเคาะทีละนัดเล่นได้นะเอาไปเล่นกับสไนได้นะ เล่นอย่างนี้เอาไปเล่นกับสไนได้นะครับเห็นอย่างนี้นะแต่ว่า ถ้าเราเคาะระยะไกลๆอ่ะ M4 เนาะระยะไกลๆถ้าหมวก1หมวก2นะ ยิงประมาณ2นัด3นัดร่วงเลยอันนี้ผมกล้าพูดเลย 2-3 นัดร่วงเลยนะครับถ้ายิงโดนหัวเนาะแต่ถ้าหมวก3ก็ จำไม่ได้แล้วว่าต้องกี่นัดนะครับก็อยากจะให้เอาไปฝึกกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ